ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Heda นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ เอ่อ <laughs> มันเป็นชุดที่แบบชุดโง่ๆจริงๆนะทุกคน มันก็คือชุดอันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยว เอ๊ะ นี่นะคะชุดบ๊ะจ่างนะคะ น้อง น้อง เอ่อ บองแบล บ้องแบ๊วนะคะ <laughs> บ๊ะจ่างบ้องแบ๊ว คือมันแบบมันเกรียนดีนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากได้ แต่ก็รู้แหละว่ามันน่าจะได้ยากนะคะ ในนี้ก็จะมีร่มนะคะที่เป็นบ๊ะจ่างเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระเป๋าบ๊ะจ่างนั่นเองนะคะ ก็เหมือนแบบใบตองห่อๆนะคะ แต่คือแบบอัตราการ drop คือยากมากทุกคนดู มันเป็นของแบบเหมือนอยู่ใน rare นะคะ พออัตราการ drop เนี่ยมันก็จะน้อยมากๆนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ก็คือแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะทุกคนแบบโหนะคะ แต่ก็จะมาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะหมดเยอะไหม ก็คือไม่มีงบ แต่เดี๋ยวกดไปสักพักถ้าท้อปุ๊บก็จะหยุดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับของที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมี เอ็ม เจ็ด ด้วยนะคะ แล้วก็ล่ม แล้วก็กระเป๋านะคะ แต่อยากได้สุดคือชุดนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง ยู ไอ ดี ไทยและ ยู ไอ ดี ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add ไลน์ไปที่ at Golden Termgame อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นโบนัส ยู ซี นะคะ ราคาเด่นโดนใจนะคะ แถม ยู ซี จัดหนักถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีทั้ง ไอ ดี ไทยแล้วก็ ไอ ดี ต่างประเทศนะคะ เติมได้แพ็คละ หนึ่ง ครั้งต่อวันนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame เลยนะคะ มาทุกคนนะคะก็มาลองกันนะคะ เรามีคูปองส่วนลดอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้คูปองส่วนลดให้หมดเลยนะคะ ในเมื่อมันมีตั้ง ห้า ยู ซี นะคะ ก็ใช้ใช้ไปนะคะ มา ซึบ อืม ไม่ได้คาดหวังสักเท่าไหร่ แต่ถ้าออกก็จะดีมากนะคะ ชึบ อืม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง คือมันเป็นกล่องที่ดูดเงินมากๆนะคะ กล่องพวกเนี้ยนะคะ กล่อง ยี่สิบ ยู ซี เนี่ย <laughs> ชึบ อืม ได้ร่มมาแล้วนะคะ ชึบ อือหือ ชึบ หยอกหยอกนะคะหยอก มาห้าสิบ ชึบ Oh my god ทำอะไรอยู่วะเนี่ย มา เหือเรียบร้อยนะคะ โคตรเกลือ แต่ก็ยังกดนะคะ เพราะว่าคิดว่าคงไม่มีใครกดหรอกนะคะ ไม่มีใครแบบ บ้ากดนะคะ หายไปกับตา ชึบ อืม ชึบ โอ้โห ได้กระเป๋ามาแล้วก็ล่มมาอีกหนึ่งคันนะคะ ล่มซ้ำนะคะ ชึบ มา หายใจลึกๆทุกคนแล้วก็ หมับก็ให้ เกลือจัด มันแบบ ทำอะไรอยู่วะเนี่ย นะคะ ก็หมดไปเยอะอยู่นะคะ ได้ล่มมา สองคันนะคะ แล้วก็ดูเศษคูปองนี่ห้าร้อยอ่ะ แบบโคตรเยอะนะคะทุกคนมันเยอะมากนะคะ แล้วก็กระเป๋าใบนี้ <laughs> คุ้มไหมถามก่อนนะคะ ทำอะไรอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กลัวเพื่อนๆคิดถึงนะคะ ก็ มากดให้ดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะคะ ก็มาเล่นๆเฉยๆนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีเนอะ